ใครเอ่ยหนูน้อยข้างกายเจ เจตริน ปัจจุบันโตเป็นสาวดีกรีนางเอกแถวหน้า เป็นสาวสวยตลอดกาลที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีต่อกี่ปีความสวยของเธอก็ไม่เคยลดลงเลยจริงๆ สำหรับเชียร์ ฑิฆัมพร ฤทธาอภินันท์ นางเอกสาวสวยมากความสามารถ เจ้าของมงกุฎมิสทีนไทยแลนด์ สองพันสอง คนนี้นี่เอง ปัจจุบันสาวเชียร์นอกจากเป็นนักแสดงแล้ว ยังมีงานพิธีกร งานผู้จัด และเป็นถึงนักธุรกิจอีกด้วย เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งเติบโตอย่างมีคุณภาพจริงๆ ล่าสุดภาพวัยเด็กของเชียร์ ฑิฆัมพร กลายเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งกับภาพสาวน้อยถักเปียสองข้าง นั่งอยู่ข้างกายนักร้องดัง เจ เจตริน ใครจะคิดว่าสาวน้อยวันนั้นจะกลายเป็นดาราแถวหน้าของวงการในวันนี้